สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ภาพล่าสุดนักเรียนที่โดนครูกล้อนผม จากกรณีที่นางสาวจินนามสมมุติอายุ สามสิบสาม ปีเจ้าของแพร้านอาหารแห่งหนึ่งที่หาดบ้านแก้งริมฝั่งแม่น้ำมูลตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กว่านางสาวอองนามสมมุติอายุ สิบห้า ปีลูกสาวของตนเป็นนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษได้ถูกครูชายฝ่ายปกครองใช้มีดกรรไกรแหกเส้นผมของลูกสาวหน้าเสาธงจนแหว่งไม่เป็นทรงผมเหตุเกิดเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาต่อมาได้มีหลายฝ่ายออกมาหาทางช่วยเหลือเพื่อยุติปัญหาเรื่องนี้ล่าสุดแม่ของเด็กนักเรียนยืนยันว่าไม่ได้ยอมแพ้และให้ลูกสาวลาออกจากโรงเรียนแต่อย่างใดและต่อมาดร.ชูชาติแก้วนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด หรือสพม ยี่สิบแปด พร้อมด้วยนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นายสุพรธีรโรจน์ชารีนายอำเภอยางชุมน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุคณะกรรมการสถานศึกษาครูกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้เกี่ยวข้องได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อร่วมกันพูดคุยหารือหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวตามข่าวที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านอาหารหาดบ้านแก้งตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นร้านของนางสาวจินนามสมมุติแม่ของน้องอองเด็กนักเรียนที่โดนครูโรงเรียนแห่งหนึ่งใช้กรรไกรแหกเส้นผมแหว่งไม่เป็นทรงโดยนางสาวจินได้นำน้องอองลูกสาวคนโตออกเดินทางไปยังร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งที่บ้านคูซอดตำบลคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเพื่อตัดผมลูกสาวที่โดนครูใช้กรรไกรตัดจนเส้นผมขาดแหว่งเมื่อไปถึงช่างตัดผมได้ทำการตัดผมให้กับน้องอองโดยได้พยายามตัดผมของน้องอองเพื่อให้จุดที่โดนแหกผมเข้ากับทรงผมที่ตัดให้ถูกต้องตามระเบียบของทางโรงเรียนที่กำหนดไว้คือไม่ให้ทรงผมต่ำกว่าคางของเด็กนักเรียนหญิงซึ่งช่างตัดผมได้ตัดผมให้น้องอองเสร็จเรียบร้อยโดยนางสาวจินคุณแม่ของน้องอองได้เข้ามาดูอย่างใกล้ชิดน้องอองเด็กนักเรียนที่โดนครูใช้กรรไกรแหกเส้นผมจนแหว่งไม่เป็นทรงกล่าวว่าตนพร้อมที่จะตัดผมให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนอยู่แล้วเพียงแค่ขอให้คุณครูบอกให้ชัดเจนว่าจะต้องตัดผมระดับใดไม่ให้ต่ำกว่าติ่งหูหรือไม่ให้ต่ำกว่าคางเมื่อตนได้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าจะต้องตัดผมไม่ให้ต่ำกว่าคางของตนจึงได้ขอให้แม่พามาตัดผมให้เรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของทางโรงเรียนตนต้องการเรียนหนังสือหาความรู้ใส่ตัวและต้องการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามระเบียบกฎเกณฑ์ของทางโรงเรียนอยู่แล้วจึงได้มาตัดผมให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือตามปกติต่อไป นางสาวจินแม่ของน้องอองกล่าวว่าจากการที่ตนได้ประชุมร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วโดยทุกฝ่ายได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการดังนั้นในวันนี้ตนจึงได้นำตัวน้องอองมาตัดผมให้เรียบร้อยซึ่งน้องอองดีใจมากที่ได้ตัดผมอย่างถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนโดยขณะนี้น้องอองยังอยู่ในช่วงเรียนออนไลน์ที่บ้านเนื่องจากว่ามีการสลับกันไปเรียนหนังสือระหว่างนักเรียนเลขที่ประจำตัวเลขคู่กับเลขคี่น้องอองเลขประจำตัวเลขคี่ทางโรงเรียนจึงได้สั่งให้หยุดเรียนหนังสือที่บ้านหนึ่งสัปดาห์สลับกันไปซึ่งระหว่างนี้ทางครูที่ปรึกษาจะช่วยดูแลหากว่าไม่เข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนใดครูที่ปรึกษาจะช่วยสอนแนะนำให้ส่วนครูที่แหกเส้นผมน้องอองนั้นได้เข้ามาขอโทษตนแล้วและยอมรับผิดว่าใจร้อนเกินไปซึ่งตนได้ให้อภัยแล้วและขอยืนยันว่าจะให้น้องอองลูกสาวของตนเรียนหนังสือที่โรงเรียนเดิมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ